ท่านสาธุชนทั้งหลาย ความพอดี เป็นเรื่องสำคัญที่จะพึงนำมาใช้กับชีวิตประจำวัน ท่านผู้ฟังคงเคยได้ยิน ในเรื่องของความพอดีนี้บ่อยๆ คือการกระทำทุกอย่าง ต้องการความพอดี ทั้งที่เป็นเรื่องปฏิบัติ และทั้งที่เป็นเรื่อง สิ่งของที่เรานำมาใช้กับชีวิตประจำวัน เช่นอย่างว่าการรับประทานอาหาร ก็มักจะถูกเตือนบ่อยๆว่า รับประทานให้พอดีพอดี คำว่าพอดีก็เป็นเรื่องยาก เพราะว่าคนเรามีความอ้วนความผอมไม่เท่ากัน ผู้ที่เป็นเจ้าของเรือนร่างนั่นเองจะต้องรู้ จะต้องรู้สึกตัวเอง เราร่างกายผายผอม แรงกำลังมีน้อย เราก็เพิ่ม รับประทานอาหารให้มาก แต่ถ้าหากอ้วนท้วนสมบูรณ์ มีกำลังสุขภาพดีอยู่แล้ว ก็ควรจะระวังอย่าให้มาก อย่างนี้เป็นต้น เพียงแต่การปฏิบัติตัวของเราเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ก็ต้องการความพอดีดังที่ได้กล่าวนี้ ปัจจุบันเราจะพบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ คือความอ้วนความผอม โดยเฉพาะเรื่องของความอ้วน มักจะมีปัญหาติดตามมา คือโรคต่างๆ มักจะตามมากับความอ้วน โดยเฉพาะอายุมากแล้ว ทำให้การทรงตัว แข้งขา มีกำลังไม่พอกับที่จะทานน้ำหนักของตัวเอง ก็ทำให้มีโรคข้อ มีโรคกระดูก ไปไหนมาไหนไม่สะดวกเท่าที่ควร ทั้งนี้เกิดจากความไม่พอดีในการปฏิบัติตนนั่นเอง เมื่อเจ็บไข้ไม่สบาย การรับประทานยา ก็ต้อง เป็นไปตามความเหมาะสม คือพอดีกับความจำเป็น โดยเฉพาะก็ต้องอาศัยนายแพทย์ เป็นผู้ควบคุมเป็นผู้สั่ง ถ้าหากเราจะปฏิบัติตัวของเราอาจจะมากไปน้อยไป เหล่านี้เป็นต้น นอกจากนั้นการดำรงชีพ ปัญหาในเรื่องรายรับรายจ่าย ถ้าหากผู้ที่ เป็นเจ้าของเรื่องเป็นผู้รับผิดชอบ ไม่รู้จักประมาณ จ่ายเกินกว่ารายรับ ความเดือดร้อนก็ตามมา ส่วนมาก เรื่องจ่ายมันเป็นเรื่องง่าย เวลามีแล้วก็อยากจะจ่ายเอาจ่ายเอา โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนในภายหลัง เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ มีปัญหามากในสังคม เพราะว่าสิ่งที่มา ยั่วยวนชวนตาทำให้เกิดความอยาก มีมากมาย ถ้าหากเราไม่ ระงับยับยั้ง ทำตามความปรารถนาแล้ว ก็จะมีการเกินพอดี นับเป็นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเป็นเรื่องความสุขและความทุกข์ในชีวิต ครอบครัวที่จะราบรื่น ก็เนื่องจาก รายรับรายจ่ายเป็นประการสำคัญ ในทางศาสนาท่านสอนในเรื่องนี้ ผู้ใดที่รู้จักปฏิบัติตนทำตนให้พอดี คนนั้นเป็นคนฉลาด มีคุณธรรมประจำใจ นอกจากนั้นความพอดีเกี่ยวกับเรื่องของอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน ยืนมากเกินไปเดินมากเกินไป นอนหรือนั่งมากเกินไป ก็ทำให้สุขภาพ เสียเพราะการปฏิบัติตน อิริยาบถทั้งสี่เป็นความจำเป็นของชีวิต จะต้องใช้ทั้งสี่อย่าง จะใช้หนักไปอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้โทษกับผู้ปฏิบัติ นี้ก็เรียกว่าความพอดี ทีนี้แนวทางแห่งการปฏิบัติ ตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ ในเรื่องของมรรคแปด ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานั้น หมายความถึงว่า เรื่องของมรรคแปดนั้น สรุปลงในศีลสมาธิปัญญา ผู้ใดปฏิบัติศีล ตามศีลตามสมาธิปัญญา ผู้นั้นชื่อว่าเดินทางเป็นแนวกลาง ในการปฏิบัติ เพราะศีลสมาธิปัญญานั้น เป็นแนวรวมในในทางภาคปฏิบัติ คือเป็นแนวที่ถูกต้อง ไม่มากไม่น้อย เหมาะสม ในการที่จะกำจัดความชั่ว ในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทานั้น ดูเหมือนจะหมายถึงความถูกต้อง คือแนวทางที่ถูกต้อง เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ดังนั้น การพิจารณาตนปฏิบัติตน ทำอะไรให้พอดีพอดี เรื่องของความพอดีนั้น ก็จะต้องพิจารณา ให้เหมาะกับการ เหมาะกับสถานที่เหมาะกับบุคคล ถ้าใครสามารถทำอะไรให้เหมาะกับการสถานที่และบุคคล ความพอดีก็จะเกิดขึ้นในขณะนั้น ดังนั้นชีวิตประจำวัน เรื่องที่เราควรจะพิจารณาเป็นประจำ ก็คือความพอดีในการปฏิบัติตน ขอให้ท่านผู้ฟังได้รับความปรารถนาดี มีความเจริญผาสุขจงทั่วกันทุกท่าน เทอญ